รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การนำเสนอในเรื่องของการรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะครับวันนี้ก็จะเป็นตัว APCO นะฮะหรือ APCO Refreshing Spray นะครับแล้วหลายๆคนก็มักจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วผู้หญิงใช้ได้เนี่ยนะครับผู้ชายใช้ได้ไหมแน่นอนครับตัวนี้จริงๆแล้วตอบโจทย์ในส่วนของกลุ่มของคนที่เป็น Gen Y อยู่แล้วนะฮะก็คือกลุ่มของวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มของคนที่อยากจะ ดูแลสุขภาพผิวหน้านะฮะโดยที่ ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากมายแต่สามารถมีแขกรับเชิญนะฮะนั่นก็คือท่านเป็นวิศวกรนะครับน้องคนนี้เนี่ยนะครับชื่อน้อง เกียรติคุณนะครับหรือว่าน้องฟาง
ครับ
นะน้องฟางเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับก็หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปนะครับ <coughs> ก็อย่างแรกเลยนะครับที่เจอมาก็คือ
ครับ
รู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับหลังจากที่ฉีดเสร็จไปปุ๊บก็สดชื่นพร้อมที่จะออกไป
สดชื่นนะครับ
ลุยกับข้างนอกได้เลยนะครับ
คือเน้นง่ายว่ากันเถอะนะฮะด้วยความที่เราทำงานเป็นอะไรเป็นวิศวกร
ง่ายๆครับ ทำงานเป็นวิศวกรก็ต้องออกพื้นที่นะครับไปที่ไซต์ก่อสร้างอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ฮะ ครับ
เพราะว่าต้องเผชิญกับพวกฝุ่นพวกมลภาวะต่างๆใช่ครับ
โอ้โหอยู่ด้วยอยู่แล้วพวกนี้นะฮะทั้งฝุ่นทั้งแดดทั้ง โอ้โหเยอะแยะเลย
ใช่ครับ
มลภาวะแล้วก็เดินทางด้วย
ก็ ครับทุกทีก็ไม่ค่อยทาครีมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพอออกไปปุ๊บก็ต้องเจอแดดเจอต้องเหนียวแน่แน่หน้าตา
<laughs> ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับแต่พอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บรู้สึกว่า มันซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับครับ
ใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็เวลาออกไปข้างนอกก็มันจะไม่รู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะนะครับ
อ่า คือไม่เหนียวเหนียวหนะแต่ว่าสามารถใช้แทนเครื่องสำอางได้เลย
ใช่ครับ
คือไม่ต้องไปซีรั่มไม่ต้องไปครีมไม่ต้องไปกันแดดคือฉีดได้เสร็จในขั้นตอนเดียวเลย
ครับผม ถูกครับ
ว่ากันเถอะนะครับอ๋อครับ
นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้มาตลอดนะครับ
อ๋อครับผม
ก็พกตลอดเพราะว่าพกพาง่ายด้วยครับ
ที่สำคัญมันพกพาง่ายง่ายอะนะฮะ โอเคเยี่ยมมากเลยอยากฝากอะไรไว้กับพี่ๆไหมครับ
ก็ตรงนี้นะครับก็อยากฝากให้กับ พวกกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าคนที่สนใจนะครับสามารถลองมาใช้ได้นะครับก็คือพกพาสะดวกแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ซึมซับเข้าสู่ผิวแล้วก็ได้ง่ายขึ้นนะครับขอบคุณ
ครับสโลแกนก็คือฉีดปุ๊บ
เร่งปั๊บ
เด้งปั๊บ
ครับ
พกพาง่ายเอาไปไหนก็ได้
ถูกครับ
ทดแทนเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายบางคนที่แบบ อย่างเงี้ยนะครับเป็นวิศวกรบางคนก็แบบไม่อยากที่จะดูแลผิวหน้าอะไรมากมายแต่ตัวนี้สามารถดูแลได้แบบครบวงจรนี้ก็ขอฝากนะครับผลิตภัณฑ์นะฮะที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดที่สุดในตอนนี้เลยนะครับย่อมเยาราคาไม่แพงนะครับและคุณภาพมาตรฐานนี้การใช้ผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์เนี่ยทุกคนประทับใจทุกคนนะครับขอฝาก APCO Refreshing Spray นะครับไว้กับทุกๆท่านนะครับในวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ